คันเลย
ไอเนี่ย
สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ
แต่ต้องทำเครื่องพี่
วันนี้นะครับผมเราก็มาทำรถกันทุกรุ่นแล้วครับผมที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง modify รถป๊อปอยู่นะครับคันนี้จอดมาแล้วน่าจะประมาณห้าปีขึ้นนะครับผมดูจากซากฟอสซิลที่ขึ้นมาในบางคนกับเครื่องนะครับ แล้วก็โครงนะครับ มาหาเรานะครับ ก็วันนี้ก็ครึ่งวันแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ทำเพิ่งจะได้ทำครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขันโนเทียนก่อนนะครับ ให้ดูสภาพรถบางพางไปก่อนครับ นี่ครับผมมีใบพัดด้วยครับใบพัดใหญ่กว่าสกูปปี้คันนี้ สองล้อหน้าเขาครับ ก็นะครับ เอฟ ซี นะครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับติดตามนะครับผมนี่ครับโอ้โห อันนี้ก็เป็นเครื่องทางน้ำนะครับผมเราทำทั้งทางบกและทางน้ำนะครับเหลือทางอากาศนะครับยังไม่มีที่ลงครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเรือซิ่งนะครับผม นี่ครับเครื่องก็เป็นเครื่องวิทน้ำนี่แหละ นะครับผมแต่ว่านะครับ เอามาแปลงใส่เรือนะครับผมอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับนายช่าง ลองดึงก่อนครับตอนแรกรถไม่ติดนะครับจอดนานครับ โอ้โห เอาใหม่ครับสตาร์ทมือด้วยครับสตาร์ทนิ้ว อ่า น้ำมันยังไม่ลงนะครับมึงประกอบเสร็จเลย อ่าเดี๋ยวลองอุดคาบูดู มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ รถยังไม่ได้ใส่ท่อครับ อ่าดับครับ นี่ครับรถมันยังไม่ได้ใส่ท่อครับสองจังหวะมันต้องมีท่อด้วยครับ นี่ติดแล้วครับผม เดี๋ยวเติมลมหน่อยก็นะครับขับไปจ่ายตลาดได้ครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็งานรถนะครับมาได้เลยนะครับผมรับซ่อมทุกรุ่นนะครับคนลื้อเพียบครับนู่นครับอยู่นู่นนี่ครับ นั่งเล่น ติ๊กต็อก รอลื้ออยู่ครับคืนนี้ครับผมข้างล่างนี่เต็มเลยครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆครับ จัดให้เน้นๆทุกชิ้นทุกชุดครับ